สวัสดีทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับความคืบหน้าของระเบียบและประกาศเกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภากันนะครับ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้มีการแจ้งข่าวนะครับในเอกสารข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เลขที่ข่าว หกสิบหกทับสองห้าหกเจ็ด เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องการออกระเบียบประกาศที่เกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภา นะครับโดยเนื้อความมีดังนี้นะครับตามที่มีข่าวปรากฏทางสื่อว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ยังไม่ได้ดำเนินการออกระเบียบประกาศที่เกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภานั้น สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอชี้แจงความคืบหน้ากรณีดังกล่าวดังนี้ซึ่งเดี๋ยวหนังสือฉบับนี้นะครับผมจะเอาขึ้นให้ดูด้วยนะครับ หนึ่ง ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเป็นระเบียบที่ใช้ในการดำเนินกระบวนการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีผลใช้บังคับแล้ว สอง ร่างประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องการมีลักษณะอื่นๆในทำนองเดียวกันตามมาตรา สิบเอ็ด วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่ระหว่างการลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา สาม ร่างระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พศ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะส่งระเบียบดังกล่าวให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไป ทั้งนี้เมื่อระเบียบและประกาศดังกล่าวประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีผลใช้บังคับแล้วสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ครับนี่ก็เป็นเอกสารข่าวซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้แจ้งให้แก่ทุกท่านนะครับหรือว่าผู้ที่สนใจจะสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาได้รับทราบกันนะครับว่า เกี่ยวกับระเบียบและประกาศที่เกี่ยวข้องกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภานั้น ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ มีการดำเนินการไปอย่างไรบ้างและคืบหน้าไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการติดตามนะครับหรือว่า ต้องการที่จะเข้าไปดูว่าระเบียบดังกล่าวเนี่ยนะครับประกาศเมื่อไหร่เมื่อประกาศแล้วนะครับท่านสามารถจะไปดาวน์โหลดได้ที่ไหนเนี่ยนะครับท่านก็เข้าไปดูได้จากหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือว่าเมื่อมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะนำมาแจ้งให้แก่ทุกท่านทราบ นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับความคืบหน้าดังกล่าวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับและอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้แก่เพื่อนๆของทุกท่านกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ